นี่ผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับวันนี้ก็เอาใจสายมูกันหน่อยนะครับก็เนี่ยไปเดินไปเจอผมเป็นผลิตภัณฑ์จาก LISTERINE นะครับเป็นแบบ ที่ฉีด ระงับกลิ่นปากนะผมก็ไปเจอมาผมกล่องลักษณะแบบดูแบบแปลกๆนะครับจะมีเป็นยักษ์นะผม เนี่ยท้าวเวสสุวรรณอยู่ทางด้านหน้าแล้วก็เขียนว่า limited นะครับก็เลยแบบกล่องขึ้นมาดูแล้วก็พลิกดูด้านหลังครับทำให้รู้ว่าที่แถมมาผมมันจะเป็นพวงกุญแจนะผมเนี่ยเป็นพวงกุญแจแล้วก็จะแถมคู่กับตัว LISTERINE ที่แบบ ระงับกลิ่นปากนะผมแล้วก็ มีให้สะสมทั้งหมด4แบบนะครับมีแบบพญานาคนะครับอันนี้เจ้าแม่อะไรอันนี้ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็มีเป็น พระพิฆเนศนะครับแล้วก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับผมนี่ก็เป็น4แบบนะครับล็อตที่ผมได้มาเนี่ยเป็นล็อต บอกเป็นล็อตปีที่แล้วนะผมแต่ว่า ไม่เคยเห็นนะครับเพิ่งเห็น อันนี้นะผม ไปที่ไหนก็ไม่เคยเจอนะจะเจอแบบแต่เป็นแบบ แพ็กเกจแบบปกตินะผมอันนี้คือมาเป็นกล่องแบบนี้ก็ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยว่าที่แถมมาเนี่ยผมพวงกุญแจเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหนนะครับผม นี่ครับด้านในก็อันเนี้ยจะเป็นแบบแพ็กเกจปกติเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมนี่ที่เราซื้อกันเป็นประจำนะครับอันนี้ก็เป็นกล่องด้านนอกออกมานะครับมาดู ที่แถมมาให้แล้วกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับผม นี่โอเคครับเหมือนจะเป็นสาย คล้องคอนะครับผม น่าจะมีความยาวพอสมควรนี่ครับผมก็เป็นสาย สามารถใช้คล้องคอได้นะครับผมนี่สีจะเป็นแบบสี เดียวกับตัวกล่องนะครับผมจะเป็นออกเขียวๆ อันนี้ก็ จะเป็นส่วนพวงกุญแจนะครับจะวัสดุเนี่ยเป็น พลาสติกนะผมเป็นสีใสนะครับด้านหลังก็ จะแกะออกไปได้นะครับผมนี่แล้วก็ด้านหลังก็จะเขียนเป็น LISTERINE นะครับผมนี่ น่าจะเขียนว่าเป็นแบบท้าวเวสสุวรรณนะน่าจะสวยนะครับผม นี่ก็เป็น พวงกุญแจนะครับแล้วก็นี่จะเป็นแบบที่ห้อยนะผมเราสามารถนำ ตัวสเปรย์นะผมมาห้อยได้นะครับนี่ วิธีการขออนุญาตแกะตัวสเปรย์ออกมาให้ดูก่อนแล้วกันครับ นี่เรา เอาสเปรย์มาแล้วก็ใส่นะครับผมที่คล้องเข้าไปนะครับก็แกะออกมาก่อนครับ นี่ครับผมแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็ติดเข้าไปครับ โอเคผมเหมือนเสริมดวงนะครับผมนี่สายมูนะไม่ควรพลาดแล้วก็ ถือได้ว่าคุ้มไหมปกติแล้วเนี่ยเราซื้ออันนี้มันจะราคา 90 กว่าบาทร้อยแต่ว่าผมซื้อกล่องเนี่ยมันได้มาในราคา 109 บาทมั้งผมจำราคาไม่ค่อยได้แต่ประมาณนั้น109 บาท119 บาทอะไรประมาณนี้ครับ สำหรับก็ได้เป็นพวงกุญแจแบบนี้นะผม สวยงามนะครับใครที่เห็นคลิปนี้ก็ไปตามหาก็ได้นะครับ เพราะว่าผมไปดู ก็ซื้อเกือบจะเป็นประจำเหมือนกันนะครับไม่เคยเจอนะผมมันบอกว่าเป็นล็อตตั้งแต่เดือน 12 ปีที่แล้วแต่ก็ไม่เห็นมีนะผมก็เพิ่งมาเจอ เมื่อเนี่ยไม่กี่วันมานี้เองนะผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวนี้ท้าวเวสสุวรรณก็ใครที่สายสะสมก็สามารถเก็บได้ครบทั้งหมดก็ได้นะครับก็รวมทั้งหมดก็น่าจะประมาณ400 กว่าบาทนะผมถ้าจะเก็บ ครบทุกแบบทุกลายนะครับผมเนี่ยตัวท้าวเวสสุวรรณจะเป็นแบบนี้ เท่าที่ดูแล้วนะผมตัวถ้าเป็นท้าวเวสสุวรรณเนี่ยน่าจะเล็กกว่าเพื่อนนะครับดูจาก รูปร่างนะครับผม แต่ว่าดูจากยัง พญานาคหรือว่าพระพิฆเนศเนี่ยมันจะดูแบบกว้างๆออกไปทางด้านข้างนะครับ ขนาดน่าจะใหญ่กว่านะครับผม ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับใครมีคำถามถามได้ใต้คอมเมนต์นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยผมคอยติดตามชมกันสำหรับคลิปนี้ไปแล้วผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ